โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ Chattong Thai อีกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานส่วนตัวเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่า นี่ อันนี้ไหมที่ย้อมเอาไว้แล้วนะคะ จะเป็นสีแบบว่าครีมเหลือง อันนี้เราก็จะเอาไปชั่งกิโลนะคะ แล้วก็พอชั่งแล้วก็จะได้ลงเอาไว้ว่ารอบนี้คุณยายเบิกไหมไปเท่าไหร่ อันนี้ใกล้จะลงหัวแล้วค่ะ นี่ กับตาชั่งอันนี้คือบอกได้เลยว่า เกิดมาก็เห็นมันแล้วนะ อันเนี้ย ตาชั่งตัวเนี้ย ไม่เคยเปลี่ยนเลย คือเกิดมาก็จำได้ว่ามันเป็นตัวนี้
จ้า
เก่ามาก ไม่รู้ว่ามาตั้งแต่ยุคไหนรุ่นไหนนะคะ ถุงแรกเนาะยาย เอาถุงแรกก่อน
จ้า
เท่าไหร่เอ่ยทุกคน 2 1.8 1.8 กิโล โอเค 1.8 กิโลนะ เดี๋ยวเรา
ไม่ใช่8 กิโล
1ไหนดู
มันสิพอ8 กิโลยังน้อย
1.8 ไงยาย 1.8 ก็1กิโล8ขีดเด้
ใช่ใช่
เนาะใช่
อืม นึกว่า8 กิโลเด้
หนูว่า 1.8 กิโล
เออ
ไม่เราก็จะมาลงเขียนไว้ก่อน
8 ขีดแม่นอยู่
อันแรก <laughs> อ่าฮะ
จ้า 8 กิโลมันบ่แม่นดอก
1.8
ขีด
แล้วก็อีกถุงหนึ่งถุงนี้มันเหมือนจะเอาออกยากแฮะ หอบมาเลยนะคะ
8 ขีด8 กิโล8 ขีด
แล้วก็เอาอันนี้ลง
8 กิโลบ่แม่น8 ขีด
ตัวนี้ก็ไปชั่ง อ๋อ อันนี้สีสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้หนูจะไปซื้อไหม
เออ
โอ้ถามเขาแล้วว่ามีอะไรบ้าง
จะได้เท่าใดตัวนี้กิโลเท่าใด
ตัวนี้ เท่าไหร่เอ่ย 1.6 ยาย
ชุกขีดกิโล
นะทุกคนเห็นเหมือนกันไหม 7 1.7 ค่ะยาย
1 กิโลก็อีก7 ขีด
จ้า1 กิโลก็อีก7 ขีด
แล้วก็อันนั้น8.7 8 ขีดนั่นล่ะ
จ้าสมุดบัญชียาย อยู่ตรงนี้นี่เอง
เมื่อชั่งน้ำหนักแล้วเราก็จะจดบันทึกเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะดูว่าเราทอไหมของน้ำหนักเท่าเนี้ยออกมาได้ความยาวเท่าไหร่ แล้วก็เอามาคำนวณเป็นราคาไหมของแต่ละสีอีกทีนึงนะคะ
เดี๋ยวนี้เราย้อมสักครึ่งหนึ่งก็พอ ตอนนี้เราก็ลงบัญชีเสร็จเอาไว้แล้ว แล้วทีนี้พอถึงเวลานะคะ ยายตัดไหมเนาะ พอยายตัดไหมปุ๊บ
จ้า
เราก็จะชั่งอีกทีหนึ่งทั้งพับอ่ะ
จ้า จ้า
เราบวกรอบแรกบวกรอบสองแล้วก็มาชั่ง มันก็จะมีน้ำหนักเส้นยืนนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็คือไหมรอบที่แล้วอ่ะใกล้หมดแล้ว ได้แค่นี้
ได้หมดแล้วเดี๋ยวจะตอนนี้ละ
ยายบอกว่าเหลือแค่นี้ ข้างนี้กับ
เดี๋ยวซี
ฝั่งนู้น
ปล่อย
สี่ปอย
ซีใจเขาเอิ้นซีใจ
ถุงละปอย สี่ใจใจหนึ่งก็นี่นะ ใช่ไหมยาย เนี่ยก้อนหนึ่งเนาะ
จ้า
ก้อนหนึ่งนี่หนึ่งใจเอาบอกแม่นี่ก้อนหนึ่ง
บ่แม่นดอก จ้ามาแฝง
ไม่นี่ไหมมันเส้นใหญ่เด้
เดี๋ยวมันเป็นจั่งปล่อยใจจั่งซี้นี่ นี่ใจหนึ่ง
อ๋อ มันม้วนใส่กันอยู่
จ้า <laughs> ใจหนึ่งนี่เขาเอิ้นใจหนึ่ง
เออ อ๋อหนูก็นึกว่าแต่เขาขอดใส่กันเอาไว้เลย
เอ้อ บ่ภาษาลาวเราก็ปล่อยหนึ่งเขาว่าปล่อยหนึ่งเขาบ่รู้เรื่องดอกเด้อ
ปล่อย
ปล่อยอิหยังว่าติล่ะแม่นบ่
<laughs>
<laughs> ใจ
ปกติก็
ใจหนึ่ง
ที่บ้านเรียกใจหนึ่ง
จ้านี่เขาก็เอาไว้สามอัน
อ๋อ เนี่ยสามอันรวมกันโอ
จ้าสามใจ
้
นี่ นี่เขาก็เอาไว้นี่
หนูก็ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
นั่นแหละที่ยายบอกหนูว่า
<laughs>
เดี๋ยวสามปุ่มมันบ่แม่นที่สามปุ่มมันจะกี่ปล่อยละอันก็มีสี่ปล่อยพุ่น
อ
สี่ใจืพุ่นเออมันบ่แล้ว
ม อ๋อ สาม สามปุ่มเนี่ยหนึ่งปุ่ม
หนึ่งปุ่มมีสามใจ
แม่นบ่ หนึ่งปุ่มมีสามใจ
จ้าอันนี้มีสามใจนี่
โอเค
บางอันก็มีสี่มีห้าพุ่น
อ๋อ
นั่นเด้
แล้วแต่เขาจะมัดมา
จ้า
อ๋อจ้ะ
แล้วแต่เขาสิสลับเฮ็ดมา
ทุกคน get แล้วใช่ไหมคะ ทุกคน get แล้วนะ เรางงอยู่ตั้งนาน เพราะว่า
เออ
ถ้าเป็นไหมที่บ้านเมื่อก่อนก็มันก็เป็นปุ่มเล็กๆ
ปุ่มนั่นเล็กๆเป็นไม้
เพราะว่า ปุ่มเล็ก
บวยนั่นเขาเฮ็ดอันละสองใจ
ๆ อ๋ออันนั้นสองใจใช่แหละ
จ้าจ้าสองใจน้อยๆใหญ่ๆมันใหญ่แล้วเรื่องไม้บวยเฮาแต่ก่อน
อืม
มันใหญ่แล้วเด้เฮาใส่ อั่นกอจั่งซี้มันได้ใจละหลาพุ่นนะหนูแต่ก่อน
อ๋อใจแล้วล่ะ
อืม เดี๋ยวนี้มันบ่ได้
อืมแล้วแต่เขาจะม้วน
จ้ะ
มา
แต่เขาเฮ็ดมา
อ๋อ
อันน้อยอันใหญ่
จ้ะ
จ้า
คือเราจะทำแบบอันใหญ่ก็ได้ อันน้อยก็ได้แล้วแต่
จ้า
ความถนัดเนาะแล้วแต่มือคนทำน่ะ
แต่
ว่างั้นเถอะ
ตอนเขาสาวน่ะ
อืม
ตอนเขาสาวมาเทียบอันน้อยอันใหญ่
จ้ะ
เออ
โอเค
เฮาก็บ่เข้าใจเลยแต่ก่อน
เออหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออเดี๋ยวนี้เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวเย็นนี้ เราไปซื้อไหมเดี๋ยวเย็นนี้หนูจะไปซื้อไหม แล้วก็ถ่ายคลิปอีกรอบนึง